ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยอะชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
อะชอบไหมชอบ
บริษัท Professional Waste เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ทำดีมีคนรู้วันนี้เรามากันที่กิจกรรมดีๆที่สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำโดยคุณโสภาวรรณ มงคลธรรมากุล นายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และประธานอนุกรรมการฝ่ายประสานงานนิสิตเก่ามก.เพื่อจัดหาทุนสนับสนุนศูนย์บริการฉีดวัคซีน เค ยู สู้โควิด สิบเก้า
ศูนย์บริการฉีดวัคซีน เค ยู สู้โควิด สิบเก้า ภายใต้กระทรวงอวนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และกรุงเทพมหานคร เรามีภาระหน้าที่ในการที่จะฉีดบริการฉีดวัคซีนให้พี่น้องนิสิตนักศึกษา ประชาชนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงธันวาคม หกสี่ นี้นะคะ ในส่วนของสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เราก็ได้รับบทบาทหน้าที่ในการที่จะประสานนะคะนิสิตเก่า รวมถึงเครือข่ายของนิสิตเก่า และก็ในเรื่องของการระดมหาทุนสนับสนุนกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งภาระหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารของเรา เราได้ดำเนินการในสามเรื่องใหญ่ๆนะคะ ในเรื่องแรกซึ่งเป็นเป็นภารกิจหลักเลย ถึงแม้ว่าการทำงานในครั้งนี้จะเป็นจิตอาสา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ต้องมีการใช้งบประมาณในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นเข็มฉีดยานะคะ อุปกรณ์อื่นๆอย่างแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ รวมทั้งอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มที่จะสนับสนุนจิตจิตอาสาที่จะมาทำงานในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นภารกิจที่เราจะต้องระดมในเรื่องของทุนสนับสนุน ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทห้างร้านที่อยู่ในเครือข่ายของสมก.นะคะ ได้ร่วมกันบริจาคผ่านมาทางสมก.เพื่อทำให้กิจกรรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทห้างร้านหลายบริษัทนะคะ อาทิเช่นบริษัท ซี เค Power บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดนะคะ และบริษัท B ปิโตรไทย แล้วก็จะมีบริษัทกลุ่มบริษัท จี ซี นะคะ แล้วก็บริษัท Global Healthy Care รวมไปจนถึงนิสิตเก่ารุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สามสิบสาม สามสิบหก และรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่มารวมพลังกันสนับสนุนงบประมาณการจัดการในครั้งนี้นะคะ รวมเป็นเงินกว่า สาม ล้านบาทในเบื้องต้นนะคะ อันนี้คือเป็นกิจกรรมภารกิจแรกที่เราดำเนินการไปแล้วนะคะ ในส่วนอีกส่วนใหญ่ๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของกลุ่มพลังของนิสิตเก่าที่เราจะมาร่วมกันเป็นจิตอาสา เพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วครั้งนี้เราเป็นจิตอาสา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะได้ อาสาสมัครจากจิตอาสาที่มีใจที่จะมาร่วมกันทำงานทำบุญทำกุศลในครั้งนี้นะคะ ก็เราจะได้จากนิสิตเก่า นอกจากนิสิตเก่าแล้วก็ยังมีเครือข่ายของสมกอีกนะคะยังชมรมต่างๆในสังกัดซึ่งมีทั้งคุณหมอทั้งพยาบาล ในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งของการที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยได้มีการฉีดวัคซีนได้ทั่วถึง ลดและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนี้นะคะ เพื่อให้พวกเราได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขเหมือนที่ผ่านมาในอดีตได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรและประชาชนทั่วไปนะคะ โครงการนี้ของเราจะมีตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงธันวาคม หกสี่ เพราะฉะนั้นอยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะว่าขอให้มาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินหรือว่ามาเป็นจิตอาสานะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนคืนสู่สังคม เพื่อให้พวกเราได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง
Hotline Thailand.